ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมเขย่าให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุข เธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ เขาอยากขยับความสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่า ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอนึกถึงสิ่งที่ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้อยากให้ไพ่บอกทีว่าเขาอยากขยับความสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่าอ่ะสับสดๆกันมาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ โอ้โห ดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยอยากจะขยับความสัมพันธ์อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เต็มที่แล้วนะแล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างอะมาดูพลังงานของเขากันเลยดีกว่าค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอยากขยับความสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่าอะดูหน่อยค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันเอ่อล้นนะมันเปี่ยมความสุขจนจะล้นออกหูนะนอนตะแคงไม่ได้ <laughs> นะต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้มันก็เปี่ยมล้นเหลือเกินถามว่าเขาอยากจะขยับขยายความสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่าต้องบอกเลยว่า เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยทีเดียวนะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่ามันรู้สึก ล้นใจอ่ะมีความรู้สึกมีความสุขมีความรู้สึกดีๆแบบล้นใจกันเลยทีเดียวนะเก็บไว้มันก็ล้นเพราะรักที่มีมันเกินจะเก็บในใจ คือต้องบอกเลยว่ามันล้นใจมากนะความรู้สึกของเขามันล้นใจมากๆและเขาก็น่าจะอยากขยับขยายความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแน่ๆอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกหน่อยโอ้โห เนี่ยความรู้สึกของเขามันใกล้แล้วใกล้แล้วที่เขาจะตัดสินใจที่จะขยับความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคือตอนนี้เขากำลังตัดสินใจกำลังรวบรวมความกล้าอ่ะขอดูพลังงานอีกใบหนึ่งแล้วกัน นะ กำลังรวบรวมความกล้าที่จะบอกกับคุณคือดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่าพอถึงเวลาที่เขาเด็ดขาดเขาเอาจริงเขาเอาจริงเอาจังและเขาแน่นอนว่าเขาจะฟันธงที่จะ ชัดเจนนะแล้วก็ขยับขยายความสัมพันธ์ของคุณให้มันมีการเติบโตและพัฒนาแน่นอนดูจากพลังงานเขาอยากขยับขยาย